เช้านี้ของแม่ก็เริ่มต้นด้วยการหุงข้าว หม้อนี้กินข้าวได้หนึ่งมื้อพอดีค่ะ ต่อด้วยการทอดแหนมนะคะ แม่ก็จะเอาแป้งทอดกรอบมาผสมนิดนึง เพราะว่าแม่ค้าแนะนำมา ร้านนี้แม่ซื้อแบบสุกมานะคะ วันนั้นไปซื้อมาเขาทอดอร่อยดีก็เลยขอเคล็ดลับในการทอดเขามา และแม่ก็ซื้อแล้วลองมาทอดเอง อันนี้เป็นการทอดครั้งแรก ปกติก็จะใส่หม้ออบง่ายๆ แต่อยากลองทอดกรอบๆนะคะ แม่ตั้งกระทะน้ำมันร้อนก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ จะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ กลัวจะไหม้ก่อน แม่ก็ใช้กระทะเล็กกระทะนี้ก็ทอดมื้อเดียวพอดีค่ะ เอาใส่ลงพักหนึ่งก็มาคนๆเดี๋ยวกลัวไหม้นะคะ และสีก็เริ่มสวยแล้ว เวลาทอดแหนมนี่สิ่งที่กลัวคือไหม้กับติดกระทะนะคะ แต่มารอบนี้มีกระทะตัวนี้ไม่ติดกระทะเลย ทอดออกมาเสร็จแล้ว สีสวยมากเลยนะคะ โชคดีไม่ไหม้ด้วย แม่พักสะเด็ดน้ำมันก็เอามาใส่จานเลยนะคะ แล้วก็แกะกระเทียม กับพริกหั่นๆแล้วก็เอามาโรยหน้าเลย เมนูเช้านี้แม่เมนูเดียวก็พอค่ะ ทอดเสร็จแล้วอร่อยมาก กรอบด้วย และได้สีสวยตามต้องการเลย เหมือนร้านทำเลยค่ะ รสชาติอร่อยรอบหน้าต้องซื้ออีก นั่งกินข้าวไปก็ดูค่ะ เจ้าลูกชายปวดหูตลอดเลย อยู่บ้านนานไม่ได้นะคะ เพราะจะตีอย่างนี้ทั้งวันไม่ตีก็เป่านกหวีดค่ะ เด็กส่วนใหญ่อยากเป็นนักฟุตบอล แต่จะได้เหรอคะ ดูสิคะ ต้องพกนกหวีดไปด้วย อยากเป็นกรรมการฟุตบอลค่ะ คนอื่นอยากเป็นนักฟุตบอล อันนี้อยากเป็นกรรมการ โอ้ยหัวจะปวดจริงๆ วันนี้พาเข้าห้างนะคะ มาซื้อไอติมก่อนเลย แม่ก็หิวข้าวก็เลยมาแวะอาหารตามสั่ง สั่งกะเพราเนื้อไปนะคะ จานนี้เจ็ดสิบบาท หน้าตาได้อยู่นะ แม่ก็ราดพริกน้ำปลา เห็นพริกดูน่ากินก็เลยเอามาราดใส่ อร่อยนะคะ ถือว่าคุ้มค่ากับราคา นี่แม่ซื้อของเสร็จบอกว่าเดี๋ยวขอถือเอง ใจดีอยากถือของให้แม่นะคะ เสื้อตัวนี้แม่ซื้อมาใส่ได้ครั้งเดียว โอ้โห แน่นไปหมดเลย ดูสิคะ ตัวจะใหญ่กว่าแม่แล้ว หน้าก็จะใหญ่กว่าแม่แล้วค่ะ ซื้อของเสร็จขึ้นรถมา ก็หลับเพลินเลยกว่าจะตื่นเป็นชั่วโมงเหมือนกันค่ะทำเอาแม่ปวดขามากๆ แล้วดูนกหวีดไม่เคยห่างจากตัวเลย ชอบอะไรก็สุดๆจริงๆ